ร้านร้านร้านนี้เป็นไง
โอ้เด็ดพี่อ๋อเนาะเด็ดมาก
อาหารใช่ไหมอาหารใช่ไหม
อาหารพี่อาหารเขาก็เด็ด วิวเขาก็เด็ด
ท้องฟ้าวันนี้ทำไมมันขาวผิดปกตินะ
อืม
ไปมาอีกไหม มีอีกเหรอ
อืมขับตามมาเมื่อกี้หายไปไหนเฉยเลย
ทันหรือเปล่ามีกี่คัน
คันเดียว
ใครอ่ะ
เส้นแปดร้อย
ไอ้ปุ๊กลิลลี่เหรอ
ที่มากับแฟนนะสีน้ำเงินอะ
ตามน้องให้หน่อย
ว่าแล้วทำไม แซด แปดร้อยหายไปไหนคันหนึ่งผมไปตามให้เองไม่ต้องกลัว เฮ้ยรถล้มหรือเปล่าวะลื่นเหรออ๋อลื่นเหรออ๋อรถยนต์ โอเคตอนนี้ตามใครไม่ทันเลยพอดีว่าจอดอ่า จอดติดกล้อง GoPro พอดีว่าเห็นวิวมันสวยไงเออ ไม่คิดว่าเขาจะมาตรงนี้กันเลยไม่ได้ติดกล้อง GoPro กับหมวก โอ้โหบรรยากาศโคตรดีอ่ะ ดูดิ มีตอนนี้มีฝนตกเล็กน้อยนะ โอ้วัดพระธาตุ ตอนแรกเข้าใจผิดว่าเขาจะไปกินข้าวร้านข้างทางนะแต่ว่าอยู่ดีๆขึ้นมาบนนี้เฉยเลย โหมีฝนตกนะครับท่านผู้ชม อืมฝนตกว่ะ เขาไปร้านไหนก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย <laughs> ขับตามมาคนสุดท้ายเลยว่ะ
หมอกคลุ้งลงเคล้า เมื่อสองเราออกเดินทาง แวะแอวถามว่าใครบ้างเป็นจะได ใช้ชีวิตที่ช้าเหมือนเวลาไม่มีอยู่จริง มองลำธารที่ไหลไปก็มองให้เห็นใจ ตัวเองตอนนี้ ความเงียบงัน
เราต้องใช้เกียร์ต่ำนะผมใช้เกียร์สองอยู่ตอนนี้ถ้าใครเลยไปก็ตัวใครตัวมันนะ
ที่ทำให้ฉันได้ที่
อ่าเรามีคนเอาถ้าไม่มีโอ้ยเฮ้ยจะจะล่วงโคลนละเมื่อกี้ถ้าไม่มีคนโบกนี่ผมอาจจะเลยลงไปข้างล่างได้นะ เมื่อกี้ก็หลายยูเทิร์นแล้ว ไม่ได้นัดกันว่ากินข้าวร้านไหนก็ อ้าว แล้ว แซด แปดร้อยที่ตามมาวะ
ใครมาอีกนะ มีอีกเหรอ
อืมขับตามมาเมื่อกี้หายไปไหนเฉยเลย
คันหรือเปล่ามีกี่คัน
คันเดียว
ใครอ่ะ
แซด แปดร้อย
ไอ้ปุ๊กลิลลี่เหรอ
ที่มากับแฟนนะสีน้ำเงินอะ โอเคครับผม
หาตามน้องให้หน่อย
ว่าแล้วทำไม แซด แปดร้อยหายไปไหนคันหนึ่ง เดี๋ยวผมไปตามให้เองไม่ต้องกลัว หายไปไหนของเขานะ เฮ้ยรถล้มหรือเปล่าวะลื่นเหรออ๋อลื่นเหรออ๋อรถยนต์ อืมว่าแล้วทำไมขับตามแล้วมันหายแล้วหายไปไหนไงอยู่ข้างบนนะเขาจะได้ไม่เขาจะได้ไม่เป็นห่วงไง เขาให้พี่ลงมาตามนี่นึกว่าหายไปไหน
มาทางยากด้วยกูเอ้ย
ว่าแล้วเอ๊ะทำไมหายไปไหนนะขับตามมาตังหงิดตังหงิดแล้ว
เลยไอ้หาย
สตาร์ทได้
เออได้อยู่โอเคเดี๋ยวไปล้างไม่ได้เป็นอะไรเยอะมันโดนขี้ดิน
มีมีแข้งนิดนึง
โอ้มีแข็งหน่อยนึงไม่เป็นไร
รถยนต์มาเด้อข้างหลัง โอเคเนาะท่านผู้ชมก็เมื่อกี้ถึงว่าทำไมน้องอยู่ดีขับตามหลังผมก็หายไปเนาะผมต้องมาตามเขาปรากฏว่ารถลงข้างทางเนาะแต่ว่า เหตุการณ์ยังไงก็น่าจะ รถยนต์เบียดมาแล้วน้องก็แฉลบไปลงข้างทางเนาะเนาะ เดี๋ยวไปดูรถสภาพข้างบนหน่อยว่าเป็นยังไงเมื่อกี้รถเยอะ ไม่ได้ถ่ายสภาพว่าเป็นอะไรหนักขนาดไหน ก็เป็นเรื่องที่ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับผมเนี่ยเขาถึงบอกว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะ แล้วดูสภาพแบบนี้แล้วฝนตกด้วยเนาะมันก็ ยิงลื่นไปใหญ่แล้วผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอข้างบนเลยดีกว่าก็สภาพ แซด แปดร้อย ก็ คร่าวๆเป็น อาร์ แฮนด์ทางด้านขวากระจกหลุดออกไปนะแล้วก็ ท่อ ท่อ เบี้ยวนิดนึงแล้วก็พักเท้าหลัง แล้วก็แฟริ่ง ท้ายด้านหลังตุ่นบนนะแล้วก็ หนักสุดอาจจะเป็นตรงแข้งอ่าแต่ว่า เมื่อกี้น้องเขายกขึ้นมาคนเดียวเลยโหหนักมากโอเคก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับอุบัติเหตุเนาะโอเคเราไปหาข้าวกินดีกว่าเข้าไปคุยอะไรกันข้างในเนาะไป นี่ฮะตัวข้างหน้าผมเป็นเครื่องอะไรนะข้างหน้าผมเป็นเครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะผมจะไปลองเล่นให้ดูเวลาเซ็นเซอร์มันตรวจจับเรามันจะพ่นน้ำ เนี่ยนางแบบเราเดินไปสองคนแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูว่ามันเดี๋ยวผมจะไป test ดูมันทำงานยังไง อ้าว นี่เห็นไหม เนี่ยน้ำยาฆ่าเชื้อเวลาจะเข้าไปในร้านอาหารแค่แค่นี้พอเดี๋ยวน้ำยาเขาหมด โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางถึงร้านข้าวที่เรียบร้อยแล้วนี่ร้านนี้เลย นี่ครับผมร้านข้าวบนที่พักป่าวิววิลล่าครับผมนี่ก็อยากบอกว่าร้านนี้เป็นกาแฟ ของสตาร์บัคนะครับข้างในผม นี่ข้างในร้านร้านร้านนี้เป็นไง
โอ้เด็ดพี่พอเนาะ
อาหารใช่ไหมอาหารใช่ไหม
อาหารพี่อาหารเขาก็เด็ด วิวเขาก็เด็ด
ท้องฟ้าวันนี้ทำไมมันขาวผิดปกตินะ ให้ดูบรรยากาศอีกทีนึง นี่ฝนลงปล่อยๆครับผมบรรยากาศเย็นๆก็แนะนำว่าถ้าใครอยากอืมมาเขาค้อหรือว่า วัดพระธาตุอะไรช่วงเนี้ยผมแนะนำว่า อย่าไม่ต้องมาช่วงนี้นะเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับรอเดือน เดือนเดือนหน้าหนาวดีกว่าเนาะ นี่เป็นเดือนกันยาอยู่เลยฝน ก็ลงพอสมควรเนาะนี่ เห็นไหมข้างนอกเห็นข้างนอกนี่นั่งไม่ได้เลยเห็นไหม คนก็ แต่แต่ก็ยังมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะนี่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมหน้าข้าวเบคอนที่สั่งไว้ก็
อืม
สำหรับราคาเจ้าจานนี้ก็อยู่ที่นี่เลยครับผมนี่
หิวเลยเริ่มหิวดิกินน้ำอ่ะ
จานละสองร้อยสามสิบบาทมาเดี๋ยวผมจะเริ่มชิมจากข้าวก่อนนะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ข้าวเปล่าๆอืมข้าวก็คล้ายๆข้าวญี่ปุ่นเลยนะมีสาหร่ายด้วยได้ข้าวขนาดข้าวเปล่าๆอย่างอร่อยอ่ะเดี๋ยวลองเบคอนด้วย
มึงสั่งอะไรไป
รสชาติอูมามิมาก อืมสมราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับ โอเคผ่าน นี่นี่สั่งเมนูอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเป็น ไอเป็นอาหารอิตาเลียนนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเป็นข้าว
ข้าว
ข้าวมุกกระแถมอะ
จานจานจานกี่บาทจานกี่บาท
ก็ร้อยเดียวครับ
อ๋อจานร้อย
เหลือร้อยเดียว <laughs> เหลือร้อยเดียวแล้ว
ไงจานนี้
อ่า
รสชาติเป็นไง
พอได้ครับ
จานจานเท่าไหร่จานเท่าไหร่
อ๋อร้อยยี่สิบ
อ๋อร้อยยี่สิบเหรอ เดี๋ยวมาทางนี้บ้างข้าวผัดไข่ไงรสชาติใช้ใช้ใช้ได้ไหม
ข้าวผัดไข่
จานเท่าไหร่จานเท่าไหร่กระซิบได้กระซิบได้
ร้อย
หมอกคลุ้งลงเคล้า เมื่อสองเราออกเดินทาง แวะแอวถามว่าใครบ้างเป็นจะได ใช้ชีวิตที่ช้าเหมือนเวลาไม่มีอยู่จริง มองลำธารที่ไหลไป
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ห้องพักเนาะตรงเนี้ย
ไม่น่าใช่
น่าใช่เนาะนี่เพราะว่า
ห้องประชุมป่ะ ห้องพักเฮ้ยห้องพักว่ะ
เฮ้ยโอ้โหคืนเท่าไหร่วะเนี่ย
หมื่น
น่าจะ
สิบคน
น่าจะได้อยู่เนาะ
ใช่ไหมเห็นน้องมันบอกอยู่
เนี่ย เนี่ยครับ
สิบคนหมื่น ใช่ไหม
รอหมื่นนึงเลยเหรอ โอ้ พักห้องนี่ทีได้ยางคู่หนึ่งเลยท่านผู้ชม
ได้
เขา ปราสาทพจมาน โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะนี่ครับมาทริปที่ ฝนตกชุ่มฉ่ำ ก็สำหรับรถที่ล้มนะเดี๋ยวน้องเขาขึ้นรถกระบะไปนะแล้วก็จะมีคนขับรถให้น้องเขาอีกทีหนึ่ง โอเคก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้แล้วครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้ามีโอกาสหน้าผมอยากจะมาพักโรงแรมนี้เหมือนกันนะ เป็นโรงแรมที่ชื่อว่าป่าวิววิลล่านะผมใครสนใจก็มาได้แต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาช่วงนี้ฝนตก โอเคเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ